เอาแล้วผมก็สวัสดีกันอีกครั้งครับผม แล้วก็กลับมากันอีกแล้วครับผมกับเกม อาแปะนะครับผมผมเรียกว่าเกมอาแปะนี่แหละ มาต่อกันเลย วันนี้ เล่นกันแบบสบายๆ เรียกว่ายังไงดีอะกด มีไปเจอสูตรมาไม่รู้จะได้หรือเปล่าเรามีอันนี้มาอะไรก็กด10แล้วก็ไปต่อแล้วก็ไปเลื่อนไปที่30ครับผมไป คือ10ครั้งแรกครับผมหมุนไปเลยครับผม bet 10แล้วผมหมุนแล้วก็หมุน auto ไป30นะฮะลุยกันไปยาวๆ จริงสูตรนี้มันไม่น่าเชื่อถือละแต่ก็ ลองเอามาดู เอาละกดไปต่อไปเรื่อยๆ คือวันนี้มันวันอะไรเนี่ยครับผมวันนี้บอกเลยว่า คือมันดวงซวยทั้งวันแล้ววันนี้มันคงเล่นเกมนี้ก็ต้องมันต้องแบบดวงดีบ้างแหละ โอ้ อย่างวันนี้มาก็เกือบกลับบ้านไม่ได้นะผมวันนี้โอ้โห คือเอาลืมดันไปลืมกุญแจรถไว้ใต้เบาะอย่างนี้แย่จริง <laughs> ก็ดวงใส่ทั้งวันอีก เอาละฮะต่อไปแล้วก็ไปเรื่อยๆครับผม โอ้เอาแปะมาแต่ไม่ได้อะไรเลยฮะไปก็ต่อไปได้โฉนดที่ดินสองแผ่นหนึ่งจุดอะไรอ่ะ ก็ connect คอมเมนต์เซิร์ฟเอ้าเซิร์ฟเป็นอะไรอีกเนี่ยกดใหม่เข้าไปใหม่ ตะกี้มันเป็นเซิร์ฟหลุดนะผมเหมือนกับเซิร์ฟไม่ค่อยเซิร์ฟมันเสถียรหรือไงไม่รู้นะฮะตะกี้เล่นไปก็หลุด กด10ตะกี้เราหมุนเท่าไหร่นะลืมดู โอเคผม อ๋อ ตะกี้เรากด auto หรือเปล่าเรากด auto ช่างมันเถอะไหนๆก็นี้นะกด auto ไปเลยแล้วกัน auto ไปเรื่อยๆครับผม เอาละ ไม่ได้อะไรเลยฮะไป อะไรอะสิงโตมันต้องเก็บยังไงอะเนี่ย ไม่ได้ ยังไม่ได้เอา ยังไม่ได้เอาไปต่อเอา อันนี้ก็ยังไม่ได้อีก ยังไม่ได้ เอ้ยโฉนดที่ดินเอาไม่ติดเหรอ เอา เฮ้ เอ ได้อยู่แต่ ก็ไม่คุ้มอยู่ดีอะไป มันจะไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดไหมได้ไหมได้ได้โอ้โห ได้มาเลยเริ่มต้นมาไม่เท่าไหร่ก็ได้กันแล้วโอ้โหโบนัสโอ้โหวันนี้มันเปิดได้สวยนะ โอ้โหเปิดได้สวยดีจริงๆ ต่อ เอาละในเมื่ออาแปะมาหาเราถึงที่แล้วเราก็ต้องสนองนิดหน่อย กดเลย แม่10 ครั้งได้มาเท่าไหร่ครั้งแรกผมไม่ได้เหรอ59ถ้ารู้จะแปะติดง่ายขนาดนี้ผมน่าจะเบ็ดไปแรกๆตอนแรกน่าเยอะกว่านี้นะ เอาละกดไปกดไปกดไป ขึ้นไปอีกอ่าฮะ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  ได้แค่นี้เหรอไป ตึบตึบวันนี้จะมีไก่แตกไหมอ่าฮะ เอาไหมจะแตกไหมไอ้แตกไหมเอาไม่อ่ะ ครั้งนี้รอบนี้รอบก็ยังไม่มาผมมีไก่แต่ไม่แตกแย่จริงไป เอาเลยฮะเอาเลย เอาที่สบายใจเลยแปะ เนี่ยแปะให้แปะอย่างขี้งกอย่างงี้ผมนี่เป็นผมไม่เล่นโลมานะแปะนะ แปะยังงกหรือแปะแจกจ่ายกันหน่อย เอา นะเริ่มงกกันนะแปะนะ ถ้ารู้ว่ามัน แต่จริงๆถ้าเกิดเราเบ็ดเยอะกว่านี้เราก็ได้กำไรไปเยอะอยู่นะเราเบ็ดน้อยไปหน่อยเราเบ็ด10นี่แหละ จริงๆเราได้กำไรแล้วนะจริงๆตอนเราเริ่มเล่นตอนที่1,900 กว่า 900 กว่า ได้กำไรมาเราเสียไปเท่าไหร่อ่ะ ฮะ900 เสีย100 กว่าบาทเองอ่ะ200 200 300ไอ้200 กว่าบาท เอา ผมว่าดวงมันได้เมื่อดวงมาอย่างนี้เราต้องกดไปครับผม ดวงคนเรามันไม่หมดง่ายๆครับผมไปกดไป แต่ต้องติดอีกสักรอบสองรอบ ถ้าได้สักรอบนี่โอ้โหดีเลย ฮะ เริ่มไม่ได้แล้วฮะ เริ่มไม่ได้แล้วฮะเริ่มไม่ได้แล้วยังไง ไม่นะ ไม่นะ ได้มา 1.6 บ้าบอ บ้าบอนะไป อย่าน้อยหน้าคลิปกันก่อนสิกดไปเลย อ่าฮะ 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 ไม่ได้เลยไป แย่ว่ะ เอาจริงแย่เนี่ย วันนี้ กดต่อไปฮะ เอาจริงดวงวันนี้เหมือนจะตกไงไม่รู้ฮะฟ้ามืดครึ้มทั้งวันแหละ นี่มันเป็นโชคชะตาเลยนี่ คืออันนี้ผมแบบเพิ่งว่างๆก็ตอนเย็นๆเนี่ยผมก็มาอัดตอนเย็นๆเลยฮะ คือมันก็รู้สึกไปแล้วล่ะคือแบบ คือวันนี้ฟ้ามืดทั้งวันเลยเนี่ย ฝนไม่ตกมันครึ้มๆเหมือนจะ อะไรนี่มันจะไม่ได้เลยอันซะหน่อยนะโอ้โหตรงกลางนี่จะเหลือว่าทำไมอะฮะ เอา ได้มา2เหรียญเอ้ยฮัลโหล เอาซะหน่อยฮัลโหลขึ้นอีกสักหน่อยสักอันนึงฮัลโหล เอา ได้มา14แต่ก็จากที่เสียไปก็ไม่คุ้มนะเอ้ยเหรียญทองคราวนี้ เอ้าไม่ได้เหรอ เอ้ามันได้ช่างเลยเหรอ เอา ช่างมันนะไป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  ไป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  กดต่อไปกดต่อไป เราจะรีบเล่นเล่นกันเลยเราจะแบบกดแบบรัวๆเลย โอ้ย มันจะไม่ได้เลยนะ เฮ้ยเอาครั้งนี้แหละมันติดรอบที่สองรอบที่สองมาต่อ เวน เวน มึงจะไม่ให้กูได้เลยใช่ไหมตะกี้ได้มาแล้วแต่มันดัน จริงน่าจะเลิกไปตั้งแต่ตอนที่ได้ครั้งแรกนะอะไรจะรู้จะเป็นอย่างนี้อ่ะ โถ่เอ้ย เอาซะหน่อยนะ โถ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  กดเซมาเซ มาซะหน่อย อย่างงกซะหน่อยแล้ว มันจะไม่มีเลยยังไงกันน่ะ เวนเฮ้ยรอบนี้แหละต้องมารอบนี้ต้องมาอ่ะ ผมว่าเราพอดีกว่าเอาไหมเนี่ยผมว่าเราพอดีกว่าพอดีกว่าไหม คือมันแบบ ตะกี้มันจะเสียกันไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมวันนี้เราพอดีกว่าแค่นี้มันจะเสียกันมากกว่านี้ ถ้างั้นก็ เจอใหม่คลิปหน้าครับผม คือมันอาการแบบแปลกๆแล้วก็ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะ จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากผม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย